มาแล้วครับห่วงทางสะดวก ขบวนด่วนพิเศษ ทักษิณที่สามสิบเจ็ดนะครับ สามสิบเจ็ดทับสี่ห้านะครับวันนี้ ใช้ QSY นะครับอุลตร้าแมนนะครับทำขบวนเหมือนเช่นเมื่อวานนะครับ
รถชานชาลาที่หนึ่งครับรถด่วนพิเศษ ทักษิณขบวนสามเจ็ดและสี่ห้านะครับต้นทาง กรุงเทพต้นปลายสถานีปาดังเบซาและสุไหงโกลกนะครับรถสารมี ผู้โดยสารก็ได้เปิดเตรียมสิ่งของสัมภาระของท่านรอรับการโดยสารที่ชานชาลาที่หนึ่งนะครับ ขบวนสี่ห้านะครับตู้ที่สองและตู้ที่สามนะครับเดินเลยป้ายรถส่งจากที่ใต้นะครับไปประมาณ หกสิบเมตรนะครับเดินหน้าสถานีใหม่นะครับ ขบวนสามเจ็ดชั้นสามนะครับตู้ที่สี่ห้าหกเจ็ดนะครับเลยป้ายไปประมาณสิบเมตรนะครับคันที่แปดจะอยู่หัวป้ายรถส่งจากที่ใต้นะครับเก้าสิบหน้าช้างสิบหน้าห้องน้ำนะครับสิบสองอยู่หน้าจำหน่ายตั๋วครับ
มาแล้วครับ อุลตร้าแมน ผ่านเครื่องกั้นทางด้านเหนือของ สถานีบ้านโป่งมาแล้วนะครับ ห้าสองหนึ่งศูนย์นะครับ วันนี้นะครับ number ห้าสองหนึ่งศูนย์นะครับเมื่อวานนี้ number ห้าสองสองศูนย์นะครับ
บางโป่งตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านตัวมาที่ลงให้เรียบร้อยนะครับ รถจอดที่ชานชาลาที่หนึ่งครับรถด่วนพิเศษทักษิณสามเจ็ดและสี่ห้านะครับต้นทาง กรุงเทพขึ้นไปสถานีปาดังเบซาและสุไหงโกลกครับ
นี่นะครับ หัวรถจักร QSY นะครับ number ห้าสองหนึ่งศูนย์นะครับทำขบวน ด่วนพิเศษทักษิณที่ สามสิบเจ็ดทับสี่ห้า นะครับ กำลังเดินทางออกจากสถานีบ้านโป่งนะครับ นี่นะครับผ่านไปแล้วนะครับ สวยงามเลยทีเดียวกำลังจะผ่าน เครื่องกั้นนะครับทางด้านใต้ของสถานีบ้านโป่งนะครับสำหรับขบวน ด่วนพิเศษทักษิณ ที่ สามสิบเจ็ดทับสี่สิบห้า นะครับกรุงเทพ สุดไปทางประดังเบซาและสุไหงโกลกนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุกชาแนลครับ มาแล้วครับห่วงทางสะดวก ขบวนด่วนพิเศษ ทักษิณที่สามสิบเจ็ดนะครับ สามสิบเจ็ดทับสี่สิบห้านะครับวันนี้ ใช้ QSY นะครับอุลตร้าแมนนะครับทำขบวนเหมือนเช่นเมื่อวานนะครับ